สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับผม ใครที่อยู่สองกลุ่มนี่จะรู้สึกว่า โอ้โห เจอผมนี่ช่วงเวลาติดกันเลยเนาะ ตอนทุ่มครึ่ง สองทุ่ม แล้วก็สองทุ่มกว่าๆ ถึงประมาณสองทุ่มสามสิบนะ ไม่เกินนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาใหม่ที่เรากำหนดกันนะครับ ผมคาดหวังว่าหลายคนเนี่ย จริงๆ กลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นเนี่ยผมรู้สึกชอบมากนะครับ ตรงที่กลุ่มเราคุยกันเยอะจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะมาสอนเรียงกันเนี่ย ห้าวันต่อสัปดาห์เลย เพื่อให้เนื้อหาทั้ง สิบ อี พี เนี่ย คุณนำไปใช้ได้ทันท่วงทีเนาะ ตั้งใจว่าตอนแรกจะสอนสัปดาห์ละ อี พี เนาะ แต่ว่ามันโห กว่าจะจบมันคงช้า ไม่ทันใจคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะเห็นหลายคนนะ เออ ยังไม่ทันดูเลยนะครับ <laughs> คือแบบอยากจะแก้ปัญหาแล้วนะครับ ก็แบบโอ้โหรวดเร็วมากเลยครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะเรามาปรับเวลาการเรียนการสอนกันใหม่นะครับ คนที่มาดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไรนะ คุณดูย้อนหลังไม่ต้องน้อยใจนะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณดูย้อนหลังเนื้อหาเท่าเดิมเลย แล้วคุณยังมีกลุ่มไว้เอาไว้พูดคุยด้วย จริงๆการดูย้อนหลังมีข้อดีอย่างนะ คือมัน มันทำให้เราเนี่ยเลือกเวลาที่มีความสงบ แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะกับเราได้นะครับ อันนี้เหมาะมากๆนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงกัน อี พี นี้นะครับ อันนี้ อี พี ที่สองนะ เป็น อี พี ที่สอง เดี๋ยวผมขอเปิดเข้ามาตรงนี้ อี พี ที่สองเนี่ยวันนี้ผมพูดถึงสามสิ่งสำคัญที่ ที่ทุกคนควรรู้เลยนะครับ ที่คุณควรรู้ ถ้าอยากจะพิชิตใจลูกคุณต้องรู้สามสิ่งนี้แล้วคุณ คุณต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับ เพราะมันคือเรื่องที่สำคัญมาก เห็นหลายคนถามเลย จะสร้างคะแนนความสัมพันธ์ จะพิชิตใจลูกวัยรุ่นได้ยังไง ใน อี พี ที่แล้วผมพูดเรื่องว่าทำไมต้องพิชิตใจลูกใช่ไหม ที่ผมพูดเรื่องนั้นเพราะผมอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของมันน่ะ เห็นคุณค่าของการจัดลำดับชีวิตคุณใหม่นะ ที่ผ่านมาบางครอบครัว หลายครอบครัวเลย priority แรกของครอบครัวคุณคือการเรียน priority ที่สองคือความ วินัย คือความรับผิดชอบ ประมาณเนี้ย priority ในการให้ให้ค่าครอบครัว core value หรือค่านิยมหลักของครอบครัวคุณ เป็นแบบนี้ คุณ ผมสอน อี พี ที่แล้ว เพราะอยากจะให้คุณจัดลำดับ priority ค่านิยมคุณใหม่ บางคนให้ค่านิยมเรื่องความรับผิดชอบมาก มันจะยิ่งทำให้คุณทุกข์และความสัมพันธ์สูญเสีย คุณจะไม่ได้ทั้งใจลูก และคุณจะไม่ได้ทั้งความรับผิดชอบของลูกด้วย นั่นคือสาเหตุที่สอน อี พี ที่หนึ่ง เหมือนโน้มน้าวให้คุณจะต้องจัดจัดลำดับเอา relationship มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สอนเรื่องเออพิชิตใจกับตามใจก็ต่างกันเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพภาพหนึ่งนะครับ ที่แบบว่า I did not come to teach you นะครับ I I came to love you คือฉันไม่ได้มาเพื่อสอนคุณ ฉันมาเพื่อรักคุณ และความรักจะเปลี่ยนคุณเอง ความรักจะสอนคุณเอง ถ้าคุณคิดแบบนี้กับลูกได้เมื่อไหร่ คุณไม่ต้องดู อี พี อื่นแล้ว เพราะจริงๆ นั่นแหละคือการสร้างแต้มความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดแล้ว แค่คุณปรับ mindset ของคุณไม่ให้คิดว่าคุณต้องมานั่งสอนลูก นั่นคือวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากแล้วนะ แต่มันเป็นการสร้างจากภายในอ่ะระเบิดจากภายในปุ้มออกมา วิธีการต่างๆ คุณจะทำได้เองเลยโดยที่ไม่ต้องสอน แต่แน่นอนเรามาฟัง อี พี นี้กัน สามสิ่งที่คุณต้องรู้ข้อแรกสำคัญมาก สิ่งแรกที่คุณต้องทำถ้าอยากสร้างคะแนนความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณให้มากขึ้น เก็บแต้มให้มากขึ้น พิชิตใจเขาให้มากขึ้น คุณต้องเลิกบ่นเลิกสอนและเลิกวิธีการเก่าๆซะ เชิงลบอะอะไรที่เป็นวิธีการเก่าๆและเชิงลบ เลิกมันซะ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเลิกวิธีการเก่าๆนะครับ ของเก่าบางอย่างที่โบราณกาลเราสอนเรามาเป็นภูมิปัญญาที่ดีมาก ควรนำมาใช้ ของเก่าบางอย่างที่เป็น negative process negative thinking เป็นวิธีการเชิงลบ ให้เลิก ของเก่าบางอย่างเป็นวิธีการเชิงบวกให้ทำ เช่น โบราณเนี่ย หรือแม้กระทั่งกับยุคสมัยเราเป็นเด็กนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่เราเนาะ คุณแม่สังเกตไหม เรื่องเรียนเนี่ยเขาไม่มาจ้ำจ้ำจี้จ้ำไชปากเปียกปากแฉะแบบนี้เนาะ เรื่องความรับผิดชอบ เขาไม่ลงมาช่วยเราขนาดนี้ เหมือนที่เราช่วยกับลูกอยู่ ถูกปะ ของแบบนี้ดี ควรใช้ตาม แต่หลายครอบครัวดันทิ้งครับ กลัวลูกลำบาก กลัวลูกเจ็บปวด กลัวลูกท้อแท้ กลัวลูกเรียนไม่จบ กลัวลูกมีงานค้าง พอลูกจะเจ็บปวดล้มเหลวบางอย่างก็รีบไปเอาหมอนรอง อันเนี้ยเราเราเนี่ยของดีๆบางอย่างเราไม่ใช้อะเราเรากลัว เราเลี้ยงบนความกลัว เราไม่ได้เลี้ยงบนความรัก การเลี้ยงบนความกลัวมันทำให้เราใช้วิธีการเชิงลบ แต่การเลี้ยงบนความรัก โดยจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไขนะครับ มันทำให้คุณใช้วิธีการบวกบวกกับเขา รวมถึงวิธีการบวกบวกกับตัวเองด้วยนะครับ ข้อหนึ่งสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะเก็บแต้มความสัมพันธ์เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ดูไลฟ์จบแล้วเดี๋ยวไปทำเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลิกของเก่าที่ไม่ดี stop ซะ หยุดมันเลย อะไรที่ไม่ดีบ้างครับ บ่นสอนตรงๆ เกิดเหตุปุ๊บก็ตีเหล็กตอนร้อน จู้จี้จุกจิกไม่ให้อิสระ ไม่ได้ทำให้เขามีชีวิตเป็นของตัวเอง เลิกจ้าวิธีเก่าๆ บางคนเป็นคนใจร้อน เป็นคนพูดไว ปากนี่มาไวมาก เป็นคุณแม่ที่แบบน่ารักมากนะครับ แล้วก็แบบสะท้อนตัวเองออกมาว่า เออ เป็นคนปากไวมากเลย เลิกซะ พยายามลดละเลิกพฤติกรรมเชิงลบเหล่านั้น มันไม่ได้ดีต่อตัวลูกอย่างเดียวด้วยนะ มันดีต่อตัวคุณเองด้วย จริงๆศาสนาพุทธเป็นศาสนาของการดัดนิสัยนะครับ อาอาจารย์ของผมท่านหนึ่งนะ ครูบาอาจารย์ดอกเตอร์วรพัฒน์ผู้เจริญ บอกไว้คำหนึ่งเลยว่าจริงๆศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของการดัดนิสัยนะ คือการละกิเลส เออเราปากไวใช่ป่ะ เราเป็นคนพูดพูดจาแบบ น้ำเสียง น้ำเสียงมันดู กระโชกโฮกฮากหน่อย น้ำเสียงมันดูแข็ง เออเราก็ลดละเลิกเนาะ ลดละเลิกอะไรที่ไม่ดีในตัวเรานะครับหนึ่งนี่สำคัญมากๆนะครับ <laughs> โอ้สวัสดีครับ มีแม่หลายคนเข้ามานะครับ สอง สองอันนี้สำคัญสอง ถ้าคุณอยากจะพิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้อย่างที่สองเลยก็คือ กรุง กรุงกรุงโรมไม่ได้ใช้เวลาสร้างเพียงวันเดียว ไม่เอาดีกว่า ไม่พูดกรุงโรมแล้ว บางคนไม่ได้รู้จักกรุงโรม แล้วก็มันเป็นสำนวนที่เอา กรุงเทพไม่ได้สร้างในวันเดียว <laughs> กรุงเทพไม่ได้ถูกสร้างเพียงค่ำคืนเดียวนะครับคุณแม่ นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าคุณจะเลือกเส้นทางการพิชิตใจลูกวัยรุ่น เลือกการเก็บแต้มเก็บคะแนน คุณจะต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นวิธีการที่ใช้เวล่ำเวลาอยู่นะ มันไม่ใช่วิธีการที่หนึ่งสัปดาห์แล้วคุณจะได้ผล หนึ่งเดือนแล้วคุณจะได้ผลน่ะ ถ้าใครปลูกต้นไม้ คุณจะรู้สึกว่าการพิชิตใจลูกวัยรุ่นไม่ต่างอะไรจากการปลูกมะม่วง ปลูกต้นไม้ยืนต้น ไม่ใช่ปลูกถั่วงอก หลายคนโอ้โหบางคนนะครับ เข้ามาในคอร์สออนไลน์นี้ก็ไม่ได้หวัง ที่จะเรียนรู้อะไรมากเลย หวังแก้ปัญหาอย่างเดียวเลย พิมพ์ถามปัญหานะครับ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ดูอะไรเลย ผมบอกเลย ในใจคุณกำลังเร่ง ความสำเร็จ คุณเร่งอยากจะแก้ปัญหานั้น ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้จ่ายเรื่องของเวลาเลย คุณต้องจ่ายเป็นเวลาเป็นความเพียรมานะบากบั่น พ่อแม่หลายคนถามผมว่าเอ้ยโค้ชเห็นในกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นเนี่ยบางคนบางคนมาขอโค้ชกับผมส่วนตัวด้วยนะแบบแบบเจอตัวเลยอย่างเงี้ยนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนมีคุณแม่มาขอโค้ชส่วนตัว เขาเป็นคุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกโค้ชเห็นคุณแม่หลายท่านนะที่เขาประสบความสำเร็จเขาที่เป็นเขารุ่นเก่าๆอ่ะเป็นคนเก่าๆรุ่นก่อนเนี่ย เขาไม่เห็น เขาดูเหมือนง่ายจังเลยเนาะทำไมเขาดูสำเร็จง่ายจัง คุณไม่ได้มาตอนวันที่เขาอยู่รุ่นแรกๆไง คุณเลยไม่เห็นความเจ็บปวดไม่เห็นบาดแผลความล้มเหลวอุ้ยหลังเขานี่ธนูเต็มนะครับแผลเต็มหลังเลย คุณไม่เห็นเขาวันที่ประสบความสำเร็จแล้ว ทั้งนั้นเลย คุณไม่เห็นวันที่เขาประสบความสำเร็จคุณเลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ดีดนิ้วปุ๊บแล้วน่าจะทำได้ผลนะ ฟังดีๆนะเวลาฟังความสำเร็จของครอบครัวใดก็ตามจงฟังเพื่อให้ให้มีกำลังใจแต่อย่าฟังเพื่อเพื่อแบบรู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบ คาดหวังอ่ะมัน expectation ว่ามันจะต้องแบบ fast lane ทางด่วนพิเศษ คือ ทุกวันนี้ทางด่วนในกรุงเทพยังติดติดติดกว่าทางลาดข้างล่างอย่างเงี้ย เออผมขับรถนี่ไม่เคยขึ้นทางด่วนเลยถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะ เนี่ย บางคนจิตใจไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าจิตใจตัวเองต้องการ fast lane จนเกินไป คุณข้อสองสำคัญนะคุณกำลังปลูกมะม่วงปลูกต้นโพ แล้วสุดท้ายการปลูกของพวกนี้เมื่อวันหนึ่งอ่ะคุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ผมเคยถามคุณแม่ท่านหนึ่งว่าคุณแม่ ตกลงแล้วคุณแม่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่วันนี้เดือนนี้ หรือคุณแม่อยากจะเก็บเกี่ยวผลผลิต หลังจากนี้อีกสักสองปี แต่เก็บเกี่ยวได้ตลอดไป นี่คือความต่างของคนที่เน้นแต่ความเร็วนะครับ ทิศทางสำคัญกว่าความเร็วนะคุณแม่ อย่าหลงติดกับกระแสโลกหลักตอนนี้ที่อะไรอะไรก็เร็วผมบอกเลยใครจ่ายตังมาในคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นแล้วหวังว่าจะต้องได้เป็น fast lane มี fast lane มีแต่ fast lane เท่าที่ผมเจอเยอะสุดที่ เอาตลอดหลายพันเคสที่ผมเจอเนี่ย เร็วสุดของเขาคือหนึ่งเดือนอะแต่หนึ่งเดือนของเขานี่คือกระอักเลือดเลยนะแผลเต็มหลังเลยอะ คือแบบอื้อหือกระอักเลือดจริงๆคุณยอมไหมล่ะ มองความสำเร็จของคนอื่นในกลุ่มเราให้มีกำลังใจ แต่อย่ามองไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันมี fast lane ทำไมเราทำไปแล้วมันยังไม่ได้แบบนั้นคุณเปรียบเทียบแล้วคุณ compare แล้ว คุณ compare ตัวเองไปแล้ว พอคุณ compare เสร็จปุ๊บว่าเอ้ยทำแล้วมันไม่เห็นได้ผลเหมือนคุณแม่ท่านอื่นในกลุ่มที่เขา success กันเลย คุณก็เลิกวิธีการแล้วคุณก็ไปใช้วิธีการลบๆเห็นไหมข้อหนึ่งข้อสองสัมพันธ์กันเลย ถ้าคุณรอได้คุณรอเป็นคุณมองว่ามันคือการปลูกมะม่วงคุณจะไม่ไปใช้วิธีการเก่าๆเหมือนข้อที่หนึ่ง นี่สำคัญนะครับนี่สำคัญมากนะครับ อ่า หนึ่งปีอ่าเนี่ยมีคุณแม่บอกหนึ่งปี <laughs> เออเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยคุณแม่ที่ดูไลฟ์สดอยู่มีคนนึงบอกหนึ่งปีค่ะนี่คือหนึ่งปีคือเขาใช้เวลาหนึ่งปีอะ คุณ แต่เขาหนึ่งปีแล้วเก็บกินได้เรื่อยๆนะ แล้วหลังจากนี้เขาเจอปัญหาอะไรเขามีสติในการเผชิญกับปัญหาใหม่ๆได้นะ คุ้มกว่ากันเยอะ กรุงเทพไม่ได้ใช้เวลาสร้างเพียงค่ำคืนเดียว คุณกำลังปลูกมะม่วงไม่ใช่ถั่วงอกนี่คือข้อสองที่ผมอยากจะบอกและคุณต้องรู้มากๆนะครับ บางคนถึงกับนั่งโอ้โหคุณรู้ไหมบางคนถึงกับพ่อแม่บางคนที่อยู่ในกลุ่มเราอะ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วคุณไม่ได้เห็นเบื้องหลังเขาอะ คุณเห็นความสำเร็จของเขาในวันนี้อย่างเดียวแล้วคุณก็รู้สึกแบบเอ้ยอยากสำเร็จตามอะ คุณก็เร่งเร่งตัวเอง คุณไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังเขาร้องไห้เขาแบบ โอ้ยคุณ บางคนผมเจอเขาผม บางทีผม ความรู้สึกข้างในผมก็มันก็แบบ รู้สึกรู้สึกระเบิดเหมือนกันในใจนะว่าโอ้โห แม่เขาทุกข์นะ กว่าจะเจอวันนี้ได้แม่เขาเจ็บหนักบางคนแอบร้องไห้บางอ่านี่ไง กว่าแม่จะมาช่วงนั้นได้ถึงแกแอบร้องไห้กับคุณพ่อเห็นไหมคือโอ้โหมันเจ็บปวดนะคุณบางคนเจอลูกพูดจาไม่ดีปุ๊บเนี่ยเจอลูกพูดคำหยาบปุ๊บ แต่พอเขาผ่านมาได้เนี่ยไอตอนที่เขานึกย้อนกลับไปอ่ะวันนั้นเขาแทบจะน้อยใจเขารู้สึกแบบพลังหมดเขารู้สึกแบบ อยากจะขับรถออกไปชนเสาไฟฟ้านี่คือคำพูดของคุณแม่บางคนนะ อยากจะขับรถออกไปชนเสาไฟฟ้าแบบ ไม่อยากเลี้ยงแล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วพอเขาผ่านวันเหล่านั้นมาได้เนี่ย ไม่แปลกที่เขาจะสำเร็จอย่ามองที่ความสำเร็จเพียงเดียว ให้เวลากับตัวเองด้วยเพราะทุกความสำเร็จมีบาดแผลอยู่ข้างหลังนะครับนี่คือข้อสองที่ผมอยากจะบอกไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเราหลงอ่ะเราหลงเราหลงกับการที่แบบว่าโอ๊ยอะไรจะต้องแบบเร็วขนาดนั้นฟาสต์เลนนะครับ บางคนหนึ่งเดือนสองเดือนสำเร็จแล้วนะครับมีแต่บาดแผลเต็มไงเออ มันอยู่กับปัจจัยอื่นด้วยเช่นความอบอุ่นพื้นฐานต้นทุนคุณมีเท่าไหร่ความเอาจริงเอาจัง เหมือนอย่างที่ผมบอกใน อี พี ที่แล้วอ่ะ คือเขาเห็นคุณค่าไหมอ่ะบางคนเห็นคุณค่าปุ๊บแล้วแบบพุ่งเต็มร้อยเลยอ่ะ อะไรไม่สนแล้วฉันยอมแลก ลูกไม่มีระเบียบก็ได้ลูกไม่ต้องมีความรับผิดชอบตอนนี้ก็ได้ลูกแต่ลูกกับแม่ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดี นี่คือทัศนคติของคนที่เขาสำเร็จนะครับ เขาเอาความสัมพันธ์เป็น priority แรก ถ้าคุณยังเอาค่านิยมหลักหรือ core value เรื่องของความมีระเบียบวินัย มารยาทอะไรก็ตามเป็น priority ต้นๆ ก็นานก็นานเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดแบบไหนนะครับ ข้อสาม คนที่ จะสามารถพิชิตใจลูกวัยรุ่นได้นะ คือคนเดียวกันกับที่ มีความสุข กับตัวเองมากพอครับ ถ้าหากคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณยังมีความสุขไม่มากพอคุณอยู่กับลูกสบายใจได้ลูกจะไม่มีความสุขที่อยู่กับคุณ ฟังดีๆนะโปรดฟังอีกครั้ง หากคุณอยู่กับตัวเองแล้วยังไม่มีความสุขมากพออยู่กับตัวเองต้องมีความสุขสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าคุณยังมีความสุขไม่มากพอเวลาอยู่กับตัวเองอย่าหวังว่าพออยู่กับลูกวัยรุ่นแล้วลูกจะมีความสุขเวลาอยู่กับคุณ นี่เลยคือที่มาที่ผมมักจะบอกว่า ให้ไปหาความสุขใส่ตัวซะ ไปทำให้ตัวเองมีความสุขโดยไม่ต้องมีลูก บางคนผมถามเขาว่าแม่ในแต่ละวันแม่ทำอะไรบ้างที่ตัวเองมีความสุขเขาตอบผมว่าอะไรรู้ไหม อ๋อก็ความสุขของแม่เหรอคะ เนี่ยตอนเย็นๆไปก็ชวนลูกมาระบายสี ลูกมอต้นเอ่อมอต้นนะครับอายุสิบสองชวนลูกมาระบายสีแล้วสักพักก็ชวนลูกมาวิ่งเล่นมาเดินสวนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ มันก็มี ที่เวลาที่เขาไม่ทำกับเราแล้วเราก็ไม่มีความสุขนะคะโค้ชเนี่ยคือเขากำลังเอากุญแจความสุขไปฝากไว้ที่ลูกอยู่ สาเหตุของวิธีการที่ผมบอกให้ทุกคนไปหาความสุขใส่ตัวซะมันมีสองปัจจัยนะครับมีสองเหตุผลนะครับผมไม่เคยบอกที่ไหนนะเหตุผลแรกก็คือการจะพิชิตใจลูกเนี่ยคุณจะต้องเลิกวิธีการเก่าๆตามข้อหนึ่งที่ผมบอกใช่ปะ แล้วมันจะทุกข์ครับเพราะมนุษย์สมองถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานแบบ power save mode อ่ะคือประหยัดที่สุดสมองมนุษย์จะไม่ชอบอะไรก็ตามที่บีบคั้นใช้แรงเยอะ สมองมนุษย์จริงๆขี้เกียจนะครับสมองมนุษย์จริงๆขี้เกียจมากนะครับนี่คือจิตวิทยาสมองเลยสมองมนุษย์ขี้เกียจนะครับดังนั้นถ้าคุณจะต้องทำอะไรที่มันต้องแบบค้านกับวิธีการเก่าๆของคุณอ๋อเหนื่อยกว่าเดิม คุณจะทุกข์ พอคุณทุกข์ปุ๊บแล้วถ้าคุณมีความสุขในตัวเองไม่มากพอ คุณจะทำมันไม่ได้ครับนี่คือสาเหตุที่หนึ่งที่ผมบอกไง ผมไม่เคยบอกที่ไหนเลยว่า ทำไมต้องไปหาความสุขใส่ตัวบางคนเลยแบบ อ้าวทำไมต้องไปหาความสุขใส่ตัวโค้ชมันเกี่ยวอะไรกันอะเกี่ยวอะไรกับการเลี้ยงลูกนี่ไงครับสาเหตุที่หนึ่งเพราะว่าเวลาที่คุณเลี้ยงลูกวัยรุ่นมันจะต้องมีช่วงที่คุณทุกข์มากกว่าสุข เพราะคุณต้องเลิกต้องละกิเลสต้องฝึกตนต้องฝืนเวลาฝืนเนี่ยมัน เอาคุณง่ายๆเนี่ยแค่คุณไม่บ่นอะสักครึ่งวันอะ คุณก็ คันปากแล้วทุกข์แล้ว ถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองไม่มากพอคุณจะทำไม่ได้ทำได้วันสองวันแล้วก็หลุด แต่พ่อแม่ที่อ๋อแต่ละวันไปหลั่นล้ามีความสุขใส่ตัวเองทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งลูก พอความสุขมันเต็มสปีดร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่สิบพอมาเจอลูกปุ๊บเจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจของลูกครับเจอความไม่น่ารักของลูก เฮ้ยจากความสุขร้อยยี่สิบแม่งเหลือความสุขอยู่แค่สี่สิบเองซึ่งมันพอ ซึ่งมันพอเพราะคุณทำมาหนึ่งร้อยยี่สิบไงมันเหลืออยู่สี่สิบเองซึ่งมันพอ มันอาจจะเหลือมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่คน แต่กับบางครอบครัวส่วนใหญ่ ความสุขก็ไม่ไปหา หวังแต่จะกับลูก มีความสุขกับตัวเองอยู่สามสิบแล้วคุณมาเจอความไม่น่ารักของลูกแล้วคุณมาเจอว่าผมบอกให้ต้องไปเลิกวิธีการเก่าๆซะหยุดบ่นหยุดว่าหยุดสอนเขาได้แล้ว แค่คุณทำสามอย่างเนี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แห่งความสุขที่คุณมีก็ไม่พอแล้วครับ คุณทำไม่ได้ นี่แหละวิธีของการทำไม่ได้มันเป็นอย่างนี้ และสองสาเหตุที่ให้ไปหาความสุขใส่ตัวก็เพราะว่า เอ่อเวลาที่เรามีความสุขมันจะมีออร่าบางอย่างแผ่ออกมานะครับแม่ มันจะมีออร่าบางอย่างแผ่ออกมาคนที่ลงคลาสเกมอ่ะพิชิตใจลูกวัยรุ่น อี พี หน้าผมจะสอนเรื่องเรื่องสารความสุข มันจะมีความสุขเอาเวลาที่เรามีความสุขมันจะมีออร่าแห่งความสุขแล้วคนรอบตัวจะอยากเข้าหาคุณลองนึกภาพเดี๋ยวเวลาคุณเดินไปคุณรู้จักคนสองคนคนหนึ่งเป็นคนที่แบบโอ้ซีเรียสเคร่งเครียดมากเลย คุยกับเขาเนี่ยก็แบบมีแต่เรื่องซีเรียส เป็นเรื่องจริงจัง กับอีกคนหนึ่งคุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าหลั่นล้าลั่นลาลั่นลา คุณอยากอยู่กับใครนานนานกว่ากันอ่ะคุณอยากอยู่กับใครมากกว่ากันคุณอยากเข้าหาใครมากกว่ากัน แน่นอนถ้าคุณไม่ได้เข้าหาเพื่อการทำงานอ่ะคุณก็ย่อมอยากเข้าหาคนที่เขามีความสุขง่ายๆมากกว่าเพราะมันมีออร่าของความสุขใช่ไหมครับนี่คุณรู้ไหมว่า อี พี สองที่ผมพูดเนี่ยแฝงด้วยวิธีการพิชิตใจวัยรุ่นไปหลายวิธีแล้วไปหลายวิธีแล้วใครถอดเทปไลฟ์นี้ได้คุณได้หลายวิธีแล้วเนี่ย แค่คุณเลิกบ่นก็เท่ากับเพิ่มแต้มแล้วนะเลิกบ่นเลิกสอนเลิกวิธีเก่าเชิงลบอะ เลิกวิธีเก่าบางอย่างที่เป็นเชิงบวกใช้ซะอย่าเลิกเช่นปล่อยให้ลูกเจ็บปล่อยให้ลูกล้มเหลว เรื่องเรียนให้เป็นเรื่องของลูกสมัยก่อนเราไม่เห็นต้องมีพ่อแม่ที่คอยแบบมานั่งทำการบ้านหรือแบบโอ้โหครูไลน์มาบอกฮัลโหลคุณแม่คะลูกไม่ตั้งใจเรียนเราไม่เห็นต้องมีอย่างนี้เลยใช่ป่ะ ใช้วิธีการเก่าๆได้แบบนี้ แต่วิธีการเก่าๆที่เชิงลบหยุดใช้ซะนะครับสอง กรุงเทพไม่ได้สร้างเพียงค่ำคืนเดียวคุณกำลังปลูกมะม่วงไม่ได้ปลูกถั่วงอก คุณอย่ารีบอย่าเร่ง การเติบโตมันเร่งกันไม่ได้ คุณเห็นครอบครัวอื่นสำเร็จจงมองเป็นแรงบันดาลใจมองเป็นกำลังใจแต่อย่ามองแล้วแบบเปรียบเทียบว่าโอ๊ยทำไมใช้ทำยังไม่ได้สำเร็จอีก ผมบอกเลยในกลุ่มเรามีเยอะมากที่เป็นอย่างนั้นและบางครั้งเขาไม่รู้ตัว ผมมาบอกผ่านไลฟ์วันนี้เลยคุณ มองความสำเร็จของคนอื่นในกลุ่มเราเพื่อเป็นแรงใจไม่ใช่มองไปเพื่อเปรียบเทียบแล้วสุดท้ายก็มากดดันลูกกดดันตัวเอง คุณยังไม่ได้เสียเวลาเรียนรู้ทุ่มเทความเพียรเลย นะครับเออเสียเวลาเรียนรู้หน่อย สามไปหาความสุขใส่ตัวซะ แถมอีกข้อหนึ่งเหลืออีกสองนาทีแถมอีกข้อหนึ่ง โอ้วันนี้เรามายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วอ่ะไม่เป็นไรเราแถมอีกข้อหนึ่งผมแถมให้เลย เออจริงๆอ่ะผม ตั้งใจว่าจะเอา อี พี เอาเอาข้อนี้ยังไม่พูดแต่ว่าพูดเลยดีกว่า ข้อที่สี่สิ่งที่ ตะกี้นี้เราตั้งว่าสามสิ่งที่คนรู้ใช่ไหมครับอ่ะเป็นสี่ข้อก็ได้ ข้อที่สี่ พ่อแม่ที่จะพิชิตใจลูกวัยรุ่นได้คือพ่อแม่ที่ less ego ego หรืออัตตาตัวตนน้อย คุณแม่ครับธรรมชาติมันออกแบบมนุษย์มาแบบนี้คุณแม่ฟังดีๆนะ เอ่อผมโชคดีมั้งที่ผมจริงๆจบจิตวิทยาสองใบ สองเอ่อสองแบบสองสองสาขาจิตพัฒนาการกับจิต counseling มนุษย์เวลาที่เป็นเด็กเติบโตเป็นวัยรุ่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยมันเป็นวัยแห่งการสร้างอีโก้สร้างอัตตานะครับ เพราะอะไร เพื่อให้เขามี self-esteem เพื่อให้เขามีตัวตนเพื่อให้เขาสร้างชีวิตของเขา แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่พอเริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มเป็นวัยกลางคน เริ่มเป็นพ่อแม่คนแบบเรา เริ่มมีอายุ ธรรมชาติก็สอนเราให้ลดอัตตาตัวเองลงนะครับ คนที่รู้ไม่ทันจะยังเผลอรักษาระดับอีโก้ของตัวเองไว้ และต่อให้คุณมีวิธีการที่ดีมากหลังจากนี้ สองสาม วิธีที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คุณก็ใช้ไม่ได้ผลครับถ้าคุณขาดข้อสี่ข้อเนี่ย ข้อสี่ข้อนี้เลยเป็นข้อที่เผลอๆแล้วสำคัญที่สุด มากๆแล้ว คุณจะ ไม่สามารถใช้วิธีการเชิงบวกกับลูกได้เลยถ้าคุณยังมีอัตตาของตัวเองอยู่ถ้าคุณยังมีความเป็นแบบฉันเป็นแม่ ฉันเป็นผู้ใหญ่กว่า คุณจะเลิกสอนลูกไม่ได้เลยถ้าคุณยังคิดว่าฉันเป็นแม่คุณจะเลิกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรบ่นลูกไม่ได้เลย คุณจะเลิกคาดหวังกับลูกไม่ได้เลย ถ้าคุณยังคิดว่า คุณเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาอยู่ คุณจะไม่สำเร็จในการพิชิตใจลูกวัยรุ่นเลย ถ้าคุณยังเผลอคิดว่า ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ประสบการณ์ของฉันมีคุณค่ากับเธอนะเธอต้องฟังซิทำไมเธอไม่ฟังบ้างล่ะ อีโก้ less ego สำคัญมากๆนะครับ นี่คือข้อที่สี่ที่ผมอยากจะแบ่งปัน สำหรับวันนี้ เป็นของแถมนะครับเนื่องจากผมตั้งว่าสาม สิ่งที่สำคัญเนาะจริงๆมันสามข้อมันสำคัญพอๆกันอะหนึ่งเลิกบ่นเลิกสอนเลิกวิธีการเก่าๆซะคุณรู้ไหมแค่คุณทำข้อแรกแต้มคุณเพิ่มมา หนึ่งพัน ถึง สองพัน แต้มแล้วนะ คุณรู้เปล่าวันหลังเดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่มาชาร์ตมาให้ดูเล่นๆดีกว่าเนาะว่า ใช้วิธีใด เพิ่มแต้มประมาณเท่าใดเออเนาะเนาะเนาะเออมาสนุกสนานจริงๆ จริงๆไอ้แต้มที่เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งที่ผมพูดอะว่าพันแต้มห้าร้อยแต้ม มันเป็นค่ามาตรฐานแต่ละครอบครัวมันมันมีปัจจัยที่ลึกกว่านี้นะเช่น สมมุติครอบครัวหนึ่งเนาะมีคุณแม่ท่านหนึ่งมาปรึกษาผมกับคุณพ่อ ปรากฏว่าลูกอะ รักแม่มากกว่าพ่อรักแม่เป็นพิเศษเลยดังนั้นถ้าแม่ทำวิธีการบวกๆกับเขาอะจากเดิมจะได้ห้าร้อยแต้มใช่ปะ ได้เป็นพันแต้ม แต่พ่อทำวิธีการเดียวกันเลยนะ ก็ได้ห้าร้อยแต้มเท่ากันอะเออคือได้น้อยกว่าแม่ทั้งๆที่จริงๆแล้วฉันทำวิธีเดียวกันเลยมันมีปัจจัยแฝง เล็กๆอย่างนี้ด้วยนะครับเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมทำชาร์ตมาให้เล่นสนุกๆดีกว่าเนาะว่าเออเลิกบ่นคุณได้แล้วห้าร้อยแต้ม เลิกสอนทันทีเอาแต่สอนแสดงความคิดเห็นของตัวเองคุณได้แล้วหกร้อยแต้ม นะครับ จับถูกมองข้อดีของเขาเลิกจับผิดปิดตาข้างหนึ่ง อันนี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเนี่ยคุณก็ต้องเก็บเรื่อยๆไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณต้องปลูกมะม่วงอ่ะคือ คุณรดน้ำมันทุกวันน่ะ ทำมันบ่อยๆมันก็โตพอโตปุ๊บคราวนี้ขอโทษนะ คุณจะตัดต้นมะม่วงแม่งก็ยากกว่ามันก็ยากกว่าตัดต้นถั่วงอกนะถูกปะ นี่ไงลูกเราถึงเขาถึงโอ้โหโบราณกาลถึงบอกไงว่าพ่อแม่ต้องเป็นร่มโพล่มไทร โบราณไม่เคยพูดว่าพ่อแม่ต้องเป็นถั่วงอกถั่วเขียวอะ พ่อแม่ต้องเป็นร่มโพล่มไทรหมายถึงอะไร คือคุณต้องเป็นไม้ยืนต้น เป็นต้นสักให้ได้ยิ่งดีตะเคียนมะค่าโมง อย่างเงี้ยต้นไม้ที่แบบว่าโตช้าหน่อยแต่ โตแล้วมันมั่นคงมูลค่าแพง เนี่ย นะแม่เนาะเอออยู่ให้เย็นเอออยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสน่ะใช่เลยนะครับ เออเป็นกำลังใจให้นะครับกับสามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทุกคน ควรรู้ถ้าใครจับ จับไลฟ์นี้ทันนะทุกคนจะรู้ว่าจริงๆผมบอกวิธีการไปเยอะมากเลยในการสร้างความสัมพันธ์นะครับ แค่คุณมองลูกว่าฉันกำลังเลี้ยงมะม่วงอยู่คุณก็ได้แต้มแล้วจริงๆแล้วอ่ะโอ้มันคือวิธีการจากภายใน แค่คุณไปหาความสุขใส่ตัวสุขจนออร่ามันล้นในบ้านนี่คือวิธีการสร้างแต้มความสัมพันธ์โดยทางอ้อมนะเนี่ยหลายคนไม่รู้อ่ะหลายคนคิดว่าวิธีการตั้งสร้างคะแนนความสัมพันธ์ต้องทำกับลูก เปล่าบางวิธีที่ได้ผลกว่าคือทำกับตัวเองครับ บางวิธีที่ได้ผลกว่าคือทำกับตัวเอง รอยยิ้มมีรอยยิ้มมากกว่ารอยยับยิ้มกับตัวเองเนี่ยไม่ต้องยิ้มกับลูกยิ้มกับตัวเองลูกมันแอบมองคุณตลอด แค่ลูกมันเห็นเฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้แม่มีความสุข คุณสร้างแต้มโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วนะครับแล้วเผลอแต้มเนี้ยเยอะกว่าด้วย ลองดูนะครับเป็นกำลังใจ ให้ ทุกครอบครัว นะครับแล้วก็รวมถึงครอบครัวที่มาดูย้อนหลังด้วยคุณไม่ต้องน้อยใจนะคุณดูย้อนหลังจริงๆคนดูย้อนหลังได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเลือกเวลาได้นะครับอวยพรทุกคนมีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหานะครับก็พรุ่งนี้เวลาเดิม สองทุ่มสิบนาทีโดยประมาณนะครับเรามาดู อี พี ที่สามกัน ต่อไปเรื่อยๆเลยอวยพรนะครับสวัสดีครับ